เคยได้ยินข้อพระคัมภีร์ที่บอกว่าข้าพระองค์ถูกตรึงไว้กับพระคริสต์แล้ว เอ๊ะในความเป็นจริงเราก็ยังมีชีวิตอยู่เดินไปกินกาแฟตัดผมใครละถูกตรึงเราไม่เคยถูกตรึงเลยเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าการที่เราถูกตรึงกับพระคริสต์จริงๆเป็นอย่างไร
CGN Thai.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Living Life ครับผมกับผมนะครับอาจารย์ life วาระมีชูธนศิษยาภิบาลคริสตจักรเมืองไทยวันนี้เราจะมาดูในพระวจนะคำกาลาเทียบทที่สองข้อที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ด้วยกันครับ
กาลาเทียบทที่สองข้อสิบเอ็ดถึงยี่สิบเอ็ด
แต่เมื่อเคฟาสมาถึงเมืองอันทิโอกแล้ว ข้าพเจ้าก็ได้คัดค้านท่านซึ่งซึ่งหน้า เพราะว่าท่านทำผิดแน่ เพราะว่าก่อนที่คนของยากอบมาถึงนั้น ท่านได้กินอาหารร่วมกับคนต่างชาติ แต่พอคนพวกนั้นมาถึง ท่านก็ปลีกตัวออกไปอยู่เสียต่างหาก เพราะกลัวพวกเข้าสุนัตและพวกยิวคนอื่นๆก็ได้แสร้งทำตามท่าน แม้แต่บารนาบัสก็หลงแสร้งทำตามคนเหล่านั้นไปด้วย แต่เมื่อข้าพเจ้าเห็นว่าพวกเขาไม่ได้ประพฤติตรงตามความจริงของข่าวประเสริฐนั้น ข้าพเจ้าจึงกล่าวกับเคฟาสต่อหน้าคนทุกคนว่า ถ้าท่านเองซึ่งเป็นพวกยิว ประพฤติตามอย่างคนต่างชาติ ไม่ใช่ตามอย่างพวกยิว ทำไมท่านจึงบังคับคนต่างชาติ ให้ประพฤติตามอย่างพวกยิวเล่า เราผู้เป็นยิวโดยกำเนิด ไม่ใช่คนบาปที่มาจากคนต่างชาติ ยังรู้ว่าไม่มีใครถูกชำระให้ชอบธรรมได้ โดยการประพฤติตามธรรมบัญญัติ แต่โดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์เท่านั้น เราเองก็ได้เชื่อในพระเยซูคริสต์ เพื่อจะถูกนับว่าชอบธรรม โดยความเชื่อในพระคริสต์ ไม่ใช่โดยการประพฤติตามธรรมบัญญัติ เพราะว่าโดยการประพฤติตามธรรมบัญญัตินั้น ไม่มีมนุษย์คนใดจะถูกนับว่าชอบธรรมได้เลย แต่ถ้าในขณะที่เรากำลังขนขวาย จะถูกชำระให้ชอบธรรมโดยพระคริสต์นั้น กลับถูกพบว่าเป็นคนบาปไปด้วย พระคริสต์จะทรงเป็นผู้ส่งเสริมบาปหรือไม่ใช่อย่างแน่นอน เพราะว่าถ้าข้าพเจ้าก่อสิ่งซึ่งข้าพเจ้าได้รื้อทำลายลงแล้วขึ้นมาอีก ข้าพเจ้าก็แสดงตัวว่า ข้าพเจ้าเองเป็นคนละเมิดธรรมบัญญัติ เพราะโดยธรรมบัญญัตินั้น ข้าพเจ้าได้ตายต่อธรรมบัญญัติแล้ว เพื่อจะได้มีชีวิตอยู่ต่อพระเจ้า ข้าพเจ้าถูกตรึงร่วมกับพระคริสต์แล้ว ข้าพเจ้าเองไม่มีชีวิตอยู่ต่อไป แต่พระคริสต์ต่างหากที่ทรงมีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้า ชีวิตซึ่งข้าพเจ้าดำเนินอยู่ในร่างกายขณะนี้ ข้าพเจ้าดำเนินอยู่โดยความเชื่อในพระบุตรของพระเจ้า ผู้ได้ทรงรักข้าพเจ้า และได้ทรงสละพระองค์เองเพื่อข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่ได้ทำให้พระคุณของพระเจ้าเป็นโมฆะ เพราะว่าถ้าความชอบธรรมเกิดจากธรรมบัญญัติแล้ว พระคริสต์ก็สิ้นพระชนม์โดยเปล่าประโยชน์
ในกาลาเทียบทที่สองเนี่ยเป็นเรื่องราวที่อาจารย์เปาโลเขียนไปหาคริสตจักรในกาลาเทีย ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่อาจารย์เปาโลรักและหวงแหนมาก อาจารย์เปาโลก็เขียนไปหาแล้วก็หนุนใจครับในเรื่องของสิทธิเสรีภาพที่เราได้ยินไปแล้ว และในเรื่องของการที่จะใช้ชีวิตในการเป็นคริสเตียนและก็เป็นชาวต่างชาติด้วยไม่ใช่ยิว เรื่องนี้อาจจะพี่น้องหลายคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ เพราะว่า ในคนยิวเขามีกฎเกณฑ์เยอะแยะมากมาย แต่เป็นกฎที่มาโดยวัฒนธรรมชีวิตของเขาเลยครับ แต่พอคนต่างชาติมารู้จักกับพระกิตติคุณมาเชื่อพระเยซูแล้ว เอ๊ะเขาต้องทำตามกฎเกณฑ์เหล่านี้หรือเปล่า เขาต้องเข้าสุนัตด้วยไหม เขาต้องรักษาวันสะบาโต เขาต้องห้ามกินอาหารแบบที่คนยิวห้ามกินหรือเปล่า วันนี้นะครับ อาจารย์เปาโลเลยเขียนไปหาคริสตจักรในกาลาเทีย และอาจารย์ยกตัวอย่างของคนที่ชื่อเคฟัสและบาร์นาบัสนะครับ อาจารย์บอกว่ามีเพื่อนของผมสองคนน่ะ เวลาเขาอยู่ที่เมืองอันทิโอกนะ เขาก็จะไปกินดื่มกับชาวต่างชาติแบบใช้ชีวิตมีความสัมพันธ์ไม่ต้องรักษากฎเกณฑ์อะไรเลย แต่พอยากอบมาถึงนะครับ พอคนยิวที่เป็นพระอาจารย์มาถึงนะครับ คนเหล่านี้ก็แยกตัวออกจากชาวต่างชาติ กลัวว่าคนยิวคนอื่นๆจะจะดูถูก หรือว่าคนยิวคนอื่นๆจะหาว่าเฮ้ยไอ้พวกนี้ทำไมไปแฮงเอาท์กินดื่มกับชาวต่างชาติแบบชิลมากเลยนะ เขากลัวไงเขากลัวจะถูกมองว่าเป็นคนที่ไม่รักษากฎเกณฑ์ ไม่เป็นคนชอบธรรม พอคนยิวมาเยี่ยมที่เมือง เขาก็เลยแยกตัวออกจากคนต่างชาติทำเหมือนไม่รู้จักกันนะครับ ผมรู้สึกว่าอาจารย์เปาโลก็เลยเขียนบอกแล้วก็ดุดุไปตรงๆเลยบอกว่าการที่คุณทำอย่างเงี้ยมันทำให้เห็นเลยว่าคุณเชื่อว่าความรอดและความชอบธรรมนั้นมาจากการกระทำของคุณ คุณเชื่อว่าถ้าคุณไม่กินไม่ดื่มอย่างนั้น แสดงว่าคุณโฮลี่คุณบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นเวลาที่คนยิวมาถึงคุณก็เลยไม่กินไม่ดื่มแบบนั้น แต่พอคนยิวไปคุณเริ่มไปกินและดื่มแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างเอ๊ะมันยังไงนะอาจารย์เปาโลบอกว่าในความเป็นจริงแล้ว ความชอบธรรมความบริสุทธิ์ของเราไม่ได้เกิดขึ้นจากการกินดื่มหรือแฮงเอาท์ว่าคุณเป็นเพื่อนกับใคร หรือคุณไปเที่ยวที่ไหน ไม่ได้เกี่ยว ความชอบธรรมและก็ความบริสุทธิ์และความรอดนั้นมาถึงเราได้ ไม่ใช่เพราะเราเป็นยิวหรือคนต่างชาติ แต่มาด้วยความรอดในความเชื่อที่เรามีอยู่ในองค์พระเยซูคริสต์ชีวิตของคุณและผมเองเรา อยู่ในพื้นฐานของ การที่เราเชื่อว่าเราต้องทำความดีเพื่อที่เราจะรอดถูกไหมครับ แทบจะทุกศาสนาในโลกบอกว่าคุณต้องทำความดีนะ คุณต้องทำหนึ่งสองสามสี่คุณต้องอทำความดี คุณต้องรักษาความดีเผื่อในโลกนี้เผื่อในโลกหน้า แต่ในความเป็นจริงแล้วพอมาถึงองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ฟังดีๆนะครับ ประโยคนี้อาจจะจึกในใจของใครหลายคนนะครับ ไม่มีใคร ดีพอที่จะรอดได้ ไม่มีใครชอบธรรมพอหมายความว่าไม่มีใครรักษาความบริสุทธิ์ทำดีทุกอย่างตามกฎบัญญัติทุกอย่างพอที่จะรอดจากความบาปได้อาจารย์เปาโลเลยบอกว่าการที่เราจะไปกินไปดื่มอะไรอย่างไงกับใครมันไม่เป็นตัววัดเลยครับว่าคุณบริสุทธิ์หรือคุณชอบธรรมในเช้าวันนี้อาจารย์เปาโลเลยสอนบทเรียนในจิตใจของเราแต่ละคนพี่น้องครับ ไม่มีอะไรเลยที่คุณและผมจะทำที่จะทำให้พระเจ้ารักคุณมากขึ้นหรือรักคุณน้อยลงให้ผมพูดใหม่อีกครั้งนะครับอยากจะขีดเส้นใต้ไฮไลท์ใครกำลังทำงานอะไรอยู่กำลังขับรถอยู่ขอฟังประโยคนี้ครับไม่มีอะไรเลยไม่มีการกระทำไหนเลยในชีวิตของคุณ ที่จะทำให้พระองค์นั้นรักคุณมากขึ้นหรือรักคุณน้อยลงพระองค์รักคุณอยู่แล้วในพระคัมภีร์บอกว่าไม่มีอะไรที่จะทำให้เราตัดขาดจากความรักที่มีอยู่ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าในชีวิตของเรานั้นการกระทำของคุณสิ่งที่คุณทำมาสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่หรือแม้กระทั่งความผิดพลาดที่คุณจะทำในอนาคตไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับความเชื่อที่คุณมีความเชื่อที่คุณมีในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าในทางกลับกันจะเป็นตัวขับเคลื่อนการกระทำของคุณและเปลี่ยนแปลงการกระทำของคุณ เพราะฉะนั้นอาจารย์เปาโลก็เลยอยากจะสรุปออกมาเป็นข้อพระคัมภีร์ที่เราท่องตลอดเวลาแล้วเราจดจำเพื่อที่เราจะเข้าใจว่าไม่ได้เกี่ยวกับการกระทำนะไม่ได้เกี่ยวกับว่าคุณกินหรือดื่มกับใครนะแต่ชีวิตของเรานั้นอยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้าและองค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่ในชีวิตของเราอาจารย์เปาโลบอกว่าข้าพเจ้าถูกตรึงร่วมกับพระคริสต์แล้วข้าพเจ้าเองไม่มีชีวิตอยู่ต่อไปแต่พระคริสต์ต่างหากที่ทรงมีชีวิตในข้าพเจ้าหมายความว่าไงครับหมายความว่าคุณที่เดินไปเดินมาทำงานตอกบัตรเข้าเงินเดือนจ่ายภาษีเลี้ยงลูกหาเงินคุณและผมที่เดินใช้ชีวิตอยู่ประจำวันนั้นเราแต่ละคนที่เชื่อในพระเยซูนั้นเหมือนกับคนที่ตายไปแล้วหมายความว่าวาระตัวผมเนี่ยอาจารย์ life เนี่ยคนเก่าเนี่ยมันถูกฝังอยู่ในที่ใดที่หนึ่งแล้ว มันตายอยู่บนไม้กางเขนมันถูกตอกแล้วเลือดไหลออกหมดแล้วตายแง่แก่ไปแล้วชีวิตที่ผมควรจะดำเนินใช้อยู่ทุกวันนี้คือควรจะเป็นชีวิตหน้าตาอาจจะเป็นอาจารย์วาระนะแต่จิตวิญญาณน่าจะเป็นของพระเยซูคริสต์อาจารย์เปาโลบอกว่าข้าพเจ้าไม่มีชีวิตอยู่อีกต่อไป แต่พระคริสต์ต่างหากที่ใช้ชีวิตในข้าพเจ้าหมายความว่าถ้าจะอธิบายให้พี่น้องเข้าใจอย่างชัดเจนนะครับเวลาเราแต่งงานกับใครเนี่ยไอ้ตัวเก่าเรามีหลายครั้งนะครับที่ต้องตายเวลาเราเป็นแฟนใครแต่งงานใครเนี่ยนะ หลายครั้งตัวเก่าเราต้องตายเราอยากกินอะไรบางทีแฟนห้ามเงี้ยไอ้นี่ส่วนตัวนิดนึงนะฮะเราอยากกินแฮมเบอร์เกอร์อยากกินอะไรอร่อยแฟนบอกว่าไม่ได้รักษาสุขภาพไอ้ตัวเก่าเราก็ต้องตายครับแล้วเราก็ต้องเพราะว่าเรารักเขาเราก็เลยต้องกินคลีนขึ้นแฟนบอกให้ออกกำลังกายโอ้ยเราขี้เกียจออกกำลังกายแต่แฟนบอกว่าอ่ะพอรักเขาเราก็เลยต้องเปลี่ยนบางอย่าง อาจารย์เปาโลบอกว่าถ้าคุณเข้ามาสู่ความสัมพันธ์กับพระเจ้าชีวิตของพระองค์จะเริ่มเปลี่ยนแปลงอยู่ในร่างกายของเราข้าพเจ้าดำเนินอยู่โดยความเชื่อในพระบุตรของพระเจ้า ผู้ได้ทรงรักข้าพเจ้าและทรงสละพระองค์เองเพื่อข้าพเจ้าในวันนี้ชีวิตที่ใช้อยู่เดินไปมากินข้าวหาเงินเป็นชีวิตของคุณหรือเป็นชีวิตของพระเยซูที่อยู่ในตัวคุณมันง่ายครับที่ทุกคนจะเข้าคริสต์แต่มันยากมากเลย ที่จะให้พระคริสต์เข้าคุณในเช้าวันนี้อยากจะหนุนใจครับให้พระเยซูคริสต์ฝังตัวอยู่ในตัวคุณหายใจ ดำเนินชีวิตไปในตัวของคุณทุกอิริยาบถทุกการกระทำในตารางชีวิตประจำวันขอเป็นพระเยซูคริสต์ที่เดินไปครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนและที่เราจะยังคงถูกตรึงบนไม้กางเขนและตัวเก่าของเราก็จะตายไปแล้วเรามาอธิษฐานด้วยกันให้สิ่งนี้เกิดขึ้นในชีวิตของท่านจริงๆ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ ขอพระองค์ทรงสวมทับชีวิตของข้าพระองค์ทุกคนที่นั่งฟังอยู่ขอพระองค์ทรงให้ผู้ชมทุกคนนั้นที่เข้ามาแล้วมีตัวตนของตัวเองมากเกินไปก็ขอพระองค์ทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นได้ตรึงไว้ที่ไม้กางเขนและขอองค์พระเยซูคริสต์หัวใจของพระองค์จิตวิญญาณของพระองค์เสด็จลงมาอยู่ในชีวิตของข้าพระองค์และที่ข้าพระองค์จะดำเนินชีวิตต่อไปเรื่อยๆโดยที่มีพระเยซูคริสต์เป็นผู้ขับเคลื่อนข้าพระองค์อธิษฐานขอสิ่งนี้เกิดขึ้นจริงๆในชีวิตของข้าพระองค์ทุกคนในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับใครที่ได้รับพระพรนะครับจากการเฝ้าเดี่ยวจากพระวจนะคำอยากจะให้พี่น้องทุกคนนะครับช่วยกันนะครับระดมกันนะครับในการกดไลค์กดแชร์ไม่ว่าจะเป็นใน YouTube Facebook หรือในเพจของ ซี จี เอ็น ซี จี เอ็น เป็นองค์กรที่ไม่แสวงหากำไรเพราะฉะนั้นเขาจะดำเนินต่อไปได้เขาจะเป็นพระพรต่อไปได้ก็ต่อเมื่อได้รับการสนับสนุนจากท่านนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับถวายทรัพย์เข้ามาหรือไม่ก็อธิษฐานเผื่อหรือไม่ก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะครับช่วยกรุณาคอมเมนต์ใต้โพสต์ต่างๆนะครับแล้วมันจะทำให้เรามีกำลังใจแล้วอย่างน้อยนะครับท่านจะเป็นพระพรกลับมาให้กับเราด้วยครับขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN THAI ขอบคุณครับ